มาพอผู้นี่แหละ
เออ
ไอ้ฝึกมา2 ปี แต่อุณาโลมบ่ขึ้น
เออ
ลูกก็เลยสงสัยว่ามันเกิดจากอีหยังก็เริ่มจะมา เพราะว่าฝึกอยู่ในฝึกก็ลูกอีก ฝึกอยู่ใน ลมหายใจตลอดเวลา อยู่2 ปีหลวงพ่อแต่บ่มีอุณาโลมมันคือหยัง
บ่ทันได้คือหยังดอก เดี๋ยวให้ เขาฝึกให้อีกทีหนึ่ง มึงเป็นเบิดแล้วว่าแม่นบ่
เป็นแล้วจ้ะ
เออ
เป็นอยู่ค่ะแต่บ่สม่ำเสมอค่ะ
บ่สม่ำเสมอเพราะว่าเจ้าของบ่เฮ็ดเอง
ค่ะ ก็เลยว่า อยากมาอยู่นี่ล่ะค่ะ
อืม
อยู่นำหมู่เพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดประจำจังซี้นะ
อืม
ถ้าเจ้าของอยู่บ้านก็มันบ่มันมีสิ่งแวดล้อมเจ้าของบ่เข้มแข็งเองนะคะ
เออเจ้าของบ่เข้มแข็งเอง
ค่ะ
อันนั้นนะเพราะว่าได้แล้วเป็นแล้ว
ค่ะ
บอกวิธีให้แล้ว
ค่ะ
เออ เวลาตัวนี้หายเด้อดึงมาล้มเด้อขึ้นปั๊บ
ค่ะ
หายอีกแล้วดึงมาล้มเด้อมันบ่แม่นที่มันไปนำเลย
ค่ะ
ไปนำเรื่องเนาะ
แม่นอยู่ค่ะก็เลยว่าสิหนีออกจากหม้องหั้นจักคราวอีกจั่งซี้ค่ะ
อืม นั่นแหละ บางที พวกครูฝึกเขาก็สิสอนเทคนิค ที่เฮ็ดให้มันเกิดขึ้นได้ใหม่ๆแหน่ พวกก็สอนแต่แบบเดียวนั่นว่าล่ะ บัดนี้พวกนั้นเขาเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวเขาสิบอกดอก เขาลงมาหรือยังตอนนั้นแหละ
แต่ลูกมาจะเอาไอ้เนี่ยแหละเอารักษาโรค
อืม
เพราะว่าเอาไปเฮ็ด ไอ้โตน่ะมันตายไฟมาหมุนติวติวหลวงพ่อแต่ว่าเอามามุนบ่ได้
อืม เดี๋ยวเขาแนะให้ดอก
แต่เพิ่นแนะแล้วก็ได้แล้วค่ะแนะก็ พอ
มันสั่นหรือยังบัดนี้
สั่นแล้วค่ะรู้วิธีตอนแรกเนี่ย จะเอา จับ
ก้อนหินหรือยังก็ได้ตัวเป็นตัว
จับจ้ะ
เออ
ได้วิธีการ ตอนแรกอะ ไอ้ มันหมุนหลวงพ่อมันหมุนมันสั่นมันตายมันนั่นอะ แหงกึกเหมือนคอสิหักเนี่ย
<laughs>
ลูกก็ว่าลือไอ้รักษาตรงนี้เนาะตรงกดตรงนี้เนาะก็คือโอ้ยหมุนเอาลูกแล้วไงตั้งแต่ งัดขึ้นมาเองก็ได้ ลูกแล้วโอ้แห้งปานนี้แต่ลูกก็เลยคิดในใจเนาะแต่ไอ้มือบ่สั่น
อืม
แต่ไอ้โยกโยก
อืมอืม มันก็ปรับไปเรื่อยนั่นแหละ ปล่อยมันซะก่อนที่แรก เขาเอิ้นว่าปรับธาตุ ปรับโลกก็ได้ อันที่มันมีอาการแสดงว่ามันมีโรคอันใดอันหนึ่ง บ่ว่าสิเป็นดินน้ำลมไฟล่ะ ลมธาตุ ลมบ่เสมอ ไฟบ่เสมอ ดินบ่เสมอก็ว่าไป ไปเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เซาอยู่เด้ล่ะ
10 นาทีก็เซาก็คือจังดีขึ้นนะหลวงพ่อ
เนี่ยก็ดีขึ้นโลดแล้วบ่คือแล้ว
ดีขึ้นแต่ไอ้มือมันบ่ตันแม่จ้ะ
เออเดี๋ยวจั่งให้เขาฝึกให้ล่ะผู้เขา
ก็เลย เพิ่นฝึกให้แล้วค่ะก็ รู้วิธีแล้วตอนแรกก็สเปะสปะ
อืม
ก็ฟังคลิปเพิ่นนั่นแหละก็เฮ็ดอยู่บ้านค่ะเฮ็ดอยู่บ้านนี่จ้ะ บัดที่นี่ ทางนี้ก็อยากลูกก็เฮ็ดได้ที่พามาน่ะ
อืม
ฝากกราบหลวงพ่อเด้อว่าซั่น <laughs> เพิ่นไปสอบสัมภาษณ์ เพิ่นก็นึกถึงหลวงพ่อแต่เราเพิ่นก็เลย อุณาโลมขึ้นเวลาตอบคำถามเนี่ยมันจะลื่นไหลอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพิ่น บอกอยากมา
เพิ่นว่าไปสอบเลยนะ
ค่ะ
ผู้ว่าไปสอบหรือไปหยัง ที่ว่า
ไปสอบไอ้บ่ไปสัมภาษณ์งานเพิ่นเฮ็ดงานอยู่แล้ว
เออ
บัดเนี่ยเพิ่นอยาก อยู่เนี่ย10 ปีแล้ว
อืม
ตอนเนี้ย เพิ่นก็เป็น วิศวะเป็นรองผู้จัดการนั่นแหละตอนนี้เพิ่นก็เลยอยากเลื่อนตำแหน่งไปเป็นผู้จัดการนั่นแหละ
อืม อืม
เพิ่นก็เลยเขียนไปเขาก็เอิ้นสัมภาษณ์
อืม
ลูกก็เลยบอกว่ารูปหลวงพ่อสติกเกอร์นั่น <laughs> ลูกเอาไปเพิ่นก็ติดรถไป
เออ
เพิ่นก็เลยบอกว่า ให้จับอุณาโลมลูกก็บอกให้ลูกจับอุณาโลมตามที่หลวงพ่อสอนนั่นแหละที่มาเรียน
อืมอืม
เพิ่นก็จับอุณาโลมไป มันบ่สั่นเพิ่นบอกว่ามันบ่สั่นแล้วมันสามารถตอบคำถามเขาเลื่อนไหล
อืม
บางทีเนาะ ไอ้เวลาเขามาเว้าสู่ฟังเนี่ยก็มหัศจรรย์โอ้เฮ็ดได้เนาะ
อืม
<laughs> คำตอบ
มันมีคำตอบเอาเองดอก
ของเขาอะ ตอบเข้าใจตอบก็ว่าไปเนาะก็บอกกัน ให้จับอันอุณาโลมขึ้นมันจะบ่สั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
แม่นอุณหโลมขึ้นมันบ่สั่น
จ้ะ
สั่นก็ตั้งหากอุณหโลมก็ตั้งหากเนิบเนิบบนหัวนี่ก็ตั้งหาก
จ้ะ
ถ้าอยู่ระหว่างท่ามกลางอกนี่เป็นเหมือนกันกับอุณาโลมแต่ว่าเป็นกว้างๆถ้าระหว่างท่ามกลางอก
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ฝึก เนี่ย รักษาโรคเพิ่นปวดหลัง
อืม
มันดีขึ้นเพิ่นว่าสิเนาะมันดีขึ้น
อืม
บัดนี้ลูกสาวคนน้อยก็เวลาขึ้นรถก็สามารถ อุณาโลมก็ขึ้นได้
อืมอืมอืม
เพิ่นก็จากธรรมดาเพิ่นก็เลื่อนไปเป็นหัวหน้าแหละก็ นั่นน่ะบัดเหลือคนเดียวเนี่ยพอเนี่ย
พูดยังพูดดิ
ยังผู้เดียว แล้วหลวงพ่อแล้วก็เพิ่นก็เข้าธรรมะก่อนลูกอีกเพิ่นเข้าเพิ่นปฏิบัติเพิ่นอยู่กับฟังเทศน์ตลอด
เออ เข้าใจอยู่ดอก
แล้วก็อยู่ในอันนั้นตลอดรักษาศีลตลอด ลูกนี่ยังสเปะสปะอยู่
ส่วนมาก คนที่เรียนรู้ฟังมากอ่านมากนั่นมาก เขาจะว่าเจ้าของรู้นั่นเป็นปัญญาของสังขารเป็นความคิดปรุงแต่งที่เป็นตัวลึกเด้ ปัญญาสังขารสังขารคือยังคิดอยู่คิดว่าเจ้าของรู้คิดว่าเจ้าของเข้าใจ ที่จริงมันต้องละรู้ แล้วสภาพปรากฏการณ์ความจริงจึงจะเกิดเด้ของเฮามันบ่ได้รู้หยังมันเฮ็ดไปเลย
บ่รู้แม่นมาเอาหลวงพ่อก็เฮ็ดตามหลวงพ่อเลย
เฮ็ดตามหลวงพ่อเฮ็ดแบบโง่
เฮ็ดแบบโง่
อันนี้เฮ็ดแบบฉลาด
ที่
แบบเขาเว้าหยังมากูรู้เบิด แต่ว่าบ่ถิ่มได้อย่างเงี้ยก็
คำไอ้นั่นน่ะ อู้สละสลวยเวลาเพิ่นเว้าขึ้นมาลูกบ่รู้หยังจักอย่างลูกบ่รู้เรื่องนั้นหรอกแต่ว่ารู้จับอุณาโลมได้แล้วก็เวลาสะเทือนใจนี่เข้ามา
เบิบเข้ามานี่มันนั่งหายดับไปเลยตัว
ปึ๊บนี่รู้จักใช้ชีวิตโลกหลวงพ่อลูกก็เลยบอกว่า มันซอยให้อยู่ในสังคมอยู่ในชีวิตจริง ได้ดีมากๆเลยเพราะว่าไอ้เวลาสะเทือนใจขึ้นมาจังหน่อยหนึ่งลูกก็จะเข้าไปอยู่ว่าง ลูกก็จะเข้าไป มันหลบทุกข์ได้
ความรู้จำเพิ่นหลายมันเลยเป็นปัญญาสังขาร เป็นของที่ละเอียดเข้าไปอีกที่หนึ่งธรรมดาเขาต้อง ละรู้ คืออย่ามาเทียบอย่ามาสรุปอย่ามามีเหตุผลกับมัน อันนั้นเป็นแนวทางซื่อที่ คิดเป็นหน้าใครควรไปแล้วสรุปเป็นแบบนี้สรุปเป็นแบบความจริงคันว่างบ่ได้ เป็นแค่ความเข้าใจที่ถูกต้องแบบนี้ต้องถูกแบบนี้ผิดใน พวกเฮามันละรู้ ละความรู้จำละสิ่งต่างๆที่เคยได้ยินได้ฟังอันนั้นมาบ่ต้องสรุปที่หลวงพ่อบอกอย่าไปหาเหตุผลกับมันเข้ามานี้เข้ามานี้ตัดปุ๊บตัดปุ๊บเห็นบ่ล่ะ
แล้วลูกก็นึกว่าโอ้สงสัยที่เพิ่นหายใจเพิ่นอยู่ตลอดเวลาเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาอันนี้นั่งอยู่นำกันลูกเห็นก็เห็นเขาหายใจ อ๋ออันนั้นหรือเปล่าคล้ายๆว่า เพิ่นเพ่งกับลมหายใจหรือเปล่าลูกก็เลยว่าสิเนาะก็เลยบอกว่าลองกลับมาอยู่ปกติ เบิ่งว่า
เนี่ย เวลาทำสมถะเพิ่นจอเพิ่นเพ่ง ของเฮามันเฮ็ด เหมือนบ่เพ่ง แต่ว่ารู้สึกโตซื่อๆคือเหมือนกับเพิ่นสิจ่อเพิ่นสิเอาผลสรุปมันเลย มันสิจ่อเพิ่นสิบ่ยอมออกแต่ว่าของเฮานี่รู้แบบแผ่วรู้บางๆรู้สึกโตอยู่ซื่อๆธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเพิ่นสิเกร็งเพิ่นสิเพ่งเพิ่นสิบ่ยอมออกเหมือนกับว่าถ้าสงบนี่ติดสงบนะ
อืม
ติดสงบติดแบบนี้กูบ่ออกกูบ่ยอมออกที่จริงเขาถอยออกมาเบิ่งมันซื่อๆเหมือนกับเบิ่งหายใจ ดูตัวเองหายใจแต่เฮาเป็นผู้จ้องตัวเองหายใจแบบ สิอธิบายว่าไดล่ะ
มัน เหมือนปรุงแต่งลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยมันเข้มมาก
ปรุงแต่งลม
ครับ
แม่นแบบ
นั่นมันหายใจ
เข้มอยู่กับมันเลยแหมของเฮาบ่ได้เข้มเด้
ครับ
แม่นหลวงพ่อเพิ่นหายใจคือคนสิตาย
เออ
เหมือนปรุงแต่งครับ
อีกอย่างหนึ่งค่ะหลวงพ่อ
<laughs>
เวลาเห็นน่ะจะคิดฮอดแต่หลวงพ่อว่าหลวงพ่อว่าให้อยู่หม้องกลางหน้าผากคิดฮอดแต่คำเว้าหม้องนี้นะคะ
อืม
บัดนี้มันก็เลยเฮ็ดให้บางเทื่อเฮ็ดให้เราบ่ไปทางอื่นเลยก็คิดฮอดแต่คำหลวงพ่อว่ามันอยู่หม้องนี้หรือยังจังซี้นะคะ
<laughs> นั่นนี่ก็เหมือนกัน แต่ว่านี่ จอเลยบ่ยอมละสายตา ของเฮามันมองเผินๆแต่ว่าหูอยู่เห็นอยู่เด้งเด้เห็นบ่ล่ะ
แม่นอยู่จ้ะ
ของเราสิเพ่งเอาแบบขนาดเลยลมเข้าลมออกนี่ ของเฮามันสิถอยออกมาเบิ่ง แล้วจังว่า เพิ่นเวลาเกิดเจอเหตุการณ์เพิ่นว่างบ่เป็น ของเฮาว่างเลยเด้
แล้วแต่มันจะเป็นเนาะหลวงพ่อ
เฮารู้กับมันซื่อๆเด้เฮาบ่ได้ไป สรุปผลกับมันว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เท่านั้นอย่างอื่นไม่ใช่บ่แม่นเด้ของเพิ่นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เด้นี่ เห็นบ่ล่ะ <laughs>
ไอ้แต่ยากหลวงพ่อจะให้มาปกติแค่หายใจปกติเพิ่นก็ยังหายใจบ่เป็น ก็ยัง
ก็ยังว่าเพิ่นเคร่งเพิ่นเพ่งเพิ่นจ้องเกินไป จ้องอยู่เพ่งอยู่หังครึ่งๆกลางๆรู้ มองเผินๆของเฮาน่ะเนาะ เวลานั้นคือบ่หาเหตุผลได้เฮาแม่นบ่
แม่น
เอ้าสร้างแม่งสิเกิดหยังขึ้นก็สร้างกูอยู่นี่ แน่แค่นี้จบละบาดนี้
ลูกจำหลวงพ่อได้ลูกมาเคยมาถามหลวงพ่อว่าที่มันเกิดนั่นแหละเกิดดับอ๋อจังซี่ได้เกิดแล้วมันคือว่าง่ายเถอะ ที่ลูกว่าลูกปึกเอ้ามันคือมา เห็นเกิดดับได้อะไรงงเจ้าของแม่
นั่น <laughs> นั่นแหละ
ก็คือ มาแบบงงๆอ่ะ
ถูกต้องว่าแบบ สัญญาเพิ่นหลายความจำเพิ่นหลายเลยว่าปัญญาสังขารแหลมคมจะต้องแบบนี้เท่านั้นอย่างอื่นไม่จริงแต่ต้องเพ่งต้องเข่งอยู่หั่นต้องจ่อต้องยึดคือยังยึดอยู่นี่นะ ว่าให้มาหาเทคนิคเอาที่ว่า คนทำงาน เขารู้สึกตัวแต่เขาทำงานได้สบายๆแต่เขามีความรู้สึกตัวอยู่นี่น่วงน่วงอยู่นี่ ไม่ใช่แบบ นึบนึบตึบตึบเหมือนว่า แต่ว่ารู้สึกได้ เวลาผู้ใดคุยกันเขาก็มีความคิด เขาสิมีความคิดตอบโต้กันแบบนั้นแบบนี้แต่รู้สึกว่าคำตอบคำถาม เขาสิรู้แจ้งเขาสิตอบอิหยังที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นอันนึงที่ลงโตกันสบายใจพร้อมเด้ นี่แหละที่ว่าอันขึ้นรถเมล์หรือว่าขึ้นรถปุ๊บเขาฮู้ของเขาอยู่แบบนี้ เขาก็เบิ่งผู้นั้นผู้นี้อันใดควรย่างอันใดควรหลบอันใดควรไปแบบนั้นแบบนี้แต่ความรู้สึกตัวเขาก็มีอยู่นี่แบบนี้นะ จังว่าให้มันเป็นโดยประสบการณ์ <laughs> ถ้าเป็นโดยจินตนาการมันบ่ได้ดอก
คือ
ว่าให้หาคนมาฝึก คู่นั่นมาหรือยัง น้อยก็ได้หรืออันผู้อันศึกษาโลกอะนะ
อ๋อฝึกมาแล้วจ้ะ
ฝึกมาแล้วบ่นี่
ไอ้ลูกฝึกแล้วไอ้นั่น
อั นแม่ชีน้อยนั่นนะ
แม่ชีคูณเพิ่นไปโกนหัวเพิ่นฝึก แล้วเพิ่น
เพิ่นไปโกนหัวคูณนั่นแหละ
ได้เวลา จ้ะจ้ะจ้ะ
อันบัดนี้เอาผู้ใดหาเทคนิคใหม่ๆ
อันนี้คือเพิ่นจะเอาแค่อุณหภูมิขึ้นให้
เอาไปหาคู่น้อยก็ได้
เออค่ะ
ไปโลดไปโลด เขาสิบ่มารออยู่หั่นอยู่บ่
คือนั่นลูกก็สิขออนุญาต
เพราะนั้นเฮาก็มีที่พักอยู่แล้วนะ
จ้ะ
บ่แม่นอัน นั่นบ่เห็นก็สร้างเดี๋ยวจัง
สิมานี่
ลงมาเบิ่ง
พอจะมานี่
มันบ่ได้ฝึกโดนเว้ยเนาะ
โอ้ยมันขึ้นเลยอ่ะมัน
มันฝึกบ่ได้ฝึกโดนเว้ยมัน
ปึกมาหลวงพ่อ
จนผู้ฉลาดว่านี่ที่
ทำ มาหาหลวงพ่อขึ้นได้เลยแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่บ้าน
เออ อืม
แค่ไอ้เนี่ยลูกบางไอ้โตมันโยกเนี่ยแม่ที่คุณเพิ่นก็บอกว่า
อืม
ให้ อย่าให้โยกเอาโตโยกมาใส่มือ
อืม
แล้วก็อันนั้นอ่ะตอนแรกก็เฮ็ดบ่ได้มันก็ยังมาโยกโยกอยู่คือเก่า
อืม
บัดนี้ที่หลังๆลองเฮ็ดใหม่ได้มันขึ้นมาสั่นเองแล้ว
อืม
ขึ้นมาสั่นเองได้อันนี้
นั่นแหละจังซั่นแหละ
ลูกเฮ็ดได้แล้ว โอ้ลูกก็โอ้มันต้องมาหาครูอีหลีเนาะ
เออ
ลูกเฮ็ดอยู่บ้านเฮ็ดบ่ได้
อืม
แต่หมุน แบบเป็นลูกค้างหมุนจนหัวคอหักกึกเลยนั่นหลวงพ่อนั่น
เออ หมุนโลดคือหลวงพ่อก็ยังเว้าเล่นอยู่ผู้เดียวหมุนควงลวงควงลวงควงลวงเอ้ามึงสิซ้ำใด
ลูกมันก็เล่นของมันตัวทุกมือเนี่ยไอ้คนเป็นวิศวะอ่ะมันก็เล่นของมันอยู่นี่แหละหมุน
เออ นั่นเห็นว่าได้เห็นว่าล่ะพวกอันนักวิทยาศาสตร์มันอยากทดลองเด้
มันก็
แต่มันเงิดมันสิเงิดบ่ได้ว่าเอ้ามันเป็นไปได้จังไดจังซี่น่ะเห็นว่าล่ะ
มามือเดียวนะที่สามารถเอาไอ้กระดาษออกจากผ้าได้มามือเดียวมาหาหลวงพ่อมือเดียวตอนแรกเพิ่นตั้งใจจะมาเอาอุณหภูมิอย่างเดียว
กระดาษ นั่นแหละ
เพิ่นสามารถอันนี้โอ้เพิ่นก็ไปหาเพจของเพิ่นมันมีเครื่องอยู่แล้วก็เลยแบบ
นั่นแหละเขามักทดสอบทดลองเขาบ่เชื่อแต่ว่าเขาทดสอบ จังซั่น
ได้ มันบ่มีคำอธิบาย
บ่มีดอกวิทยาศาสตร์เมื่อเจอพุทธศาสตร์ที่เหนือธรรมชาติ หาเครื่องประกอบบ่ได้
ก็เลย
ยอม พุทธศาสตร์ก็แล้วกันน่า
<laughs>
รู้จริงตามความเป็นจริง สู้พุทธศาสตร์บ่ได้
เขาบอกว่าจะกลับ สิมาอยู่กี่มื้อ อุณาโลมขึ้นได้มื้อใดจั่งจะได้กลับ ลูกมันบอกว่าบ่ขึ้นก็บ่ต้องกลับไป
<laughs> โอ้ย เป็นคราวเดียวนั่นแหละ วางความรู้ให้เบิด ความรู้ที่เราเคยได้ยินได้ฟังได้จดได้จำมาจากครูบาอาจารย์ จากการอ่าน จากการคำนวณ บ่ต้องคำนวณหยัง
ครับ
เฮ็ดคือคนบ่จักหยังนี่
ครับ
คือจั่งเฮาเริ่มต้นใหม่ กูบ่จักหยัง เขาเว้าแนวใดก็เฮ็ดไปนำเขาโลด เดี๋ยวก็เป็น
แต่วางยากมากเลย วางแบบว่าให้มาหายใจเนี่ย คือเฮาปกติเนี่ยก็หายใจบ่ได้
เราจ่อโพด
แล้วเวลา
เพ่งจนเคร่ง
เพิ่นก็ยังกลับไป กลับไปคือเก่า
เดี๋ยวมันเป็นก่อนจั่งสิจักดอก เขาหังสิมีวิธีเทคนิคต่างๆ แนะให้ดอก เขาสิบอก แต่ตัวนี้บ่ขึ้น เขาให้เฮ็ดแบบนี้ เขาเฮ็ดแบบเอาจนขึ้น อยู่บ่
อยู่ อยู่
เออ ไป ไปโลด แต่ว่านั่นก็เอาไปหาพักสวดมนต์เขา นั่นนำเขา
จ้ะ
ง่ายๆ หนึ่งดอก
น่ะ เรียนจนขึ้นนั่นแหละ
เอาตรงๆ โลด
แค่หายใจคือคนปกติก็หายใจบ่ได้ จะวางไหน
เราเคร่ง พวกเฮาหายใจเอาไว้ไสก็ได้
เอาไว้ไสก็ได้
น่ะ จั่งซั่นแหละ
มันสำบาย สำบายหลวงพ่อ มันบ่ย้านตาย มันคล้ายๆ มัน
เพิ่นสิคำนวณก่อนเด้ พวกนี้ เพิ่นสิ บ่แม่นมั้งเด้ เป็นไปบ่ได้ นี่ อุ้ย ว่าเลย บ่แม่นโลด เพิ่นสิไปจั่งซี้แล้วนี่ เพิ่นจะเอาคำตอบก่อนที่สิทำจริง เพราะความรู้ คนความรู้หลายมันสิเป็นแบบ มันลงยากยาก แต่ว่าถ้าได้ลงแล้ว คนสิมีความรู้ลักษณะนี้ ที่แนะนำผู้อื่นได้โดยแยบคาย อาศัยตัวนี้มา